เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp อยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันเลยที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง The Tower The Hermit 2เหรียญ 5ไม้เท้า 3ถ้วย จะมีใครเข้ามาแบบฮะ นิดนึงแบบฮะ อะไรเนี่ย ฉันอยู่เงียบๆของฉัน ขยายหน่อย ใช่ มีคนเข้ามา แบบงงๆอ่ะ อยู่ๆก็คล้ายๆจะมาทำให้แบบรู้ว่าแบบชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะมาคล้ายๆมาบอกว่า เขาชอบธาตุดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณรู้สึกว่าไม่ใช่คุณที่คุณมองเลย ไม่ใช่คุณที่คุณมองเลย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เงียบๆอ่ะ อยากเป็นโสดไปก่อนด้วยซ้ำนะคะ แต่คนนี้มันทำให้แบบบางทีก็เหมือนจะเยอะ เริ่มจะเข้ามาเยอะขึ้น เริ่มจะทักมา เริ่มจะมากดไลค์ เริ่มจะมาคอมเมนต์ เริ่มจะอะไรอย่างเงี้ย เริ่มจะมาส่องนู่นนั่นนี่ คุณแอบรำคาญ หน้าไพ่นะ คุณหงุดหงิดมากแบบหงุดหงิดอะรำคาญ อะไรอย่างเงี้ย คุณเลยพลิกเกมนะคะ พลิกเกมทำให้เขาแบบทำให้มันชัดเจนแล้วว่าแบบคุณคิดกับเขาแค่เพื่อน ได้แค่เพื่อน คุณอาจจะโดยปกติคุณอาจจะไม่ใช่คนพูดคำหยาบ คุณอาจจะแบบต้องพูดคำหยาบกับเขาเพื่อแบบทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนกันเว้ยมึงกูอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าอ้าวเอ้ยคนนี้แบบยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณต้องการแสดงจุดยืนให้เขารู้สึกว่าฉันไม่มีทางเปิดใจให้เธอ แต่ก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงมันน่าหงุดหงิดอ่ะคุณก็อยากที่จะมีมารยาทนิดนึงก็คือทำให้โอเคทำให้เห็นว่าโอเคคุณมองเขาเป็นเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ 7ดาบตายแล้วส่องฉ่ำ summer sale ส่องฉ่ำ summer sale แล้วแผนเขาเยอะมากเลยนะแผนเขาเยอะมากในการที่จะเข้าหาคุณจะจีบคุณยังไงดี อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้คุณชอบอะไรคุณนู่นนั่นนี่โหแผนมาเต็มหัวไปหมดเลยนะคะ เอาจริงๆนะ ต่อให้คุณหงุดหงิดคุณไม่พูดว่าคุณไม่ชอบเขาอะเขาก็ดูออก เขาหน่อย เขานอย เขาเสียใจ ยิ่งตอนที่คุณพยายามแสดงตัวตนให้ชัดเจนว่าคิดกับเขาแค่เพื่อน จากหน้าไพ่เหมือนคุณอาจจะพูดแบบ เออ มึง กู หรืออะไรเงี้ย ทำให้รู้ว่าแบบ เพื่อน เพื่อนเว้ย เพื่อนจริงๆแบบไม่อยากจะให้โอกาสในเชิงแบบมาจงมาจีบอะไรเงี้ย เขาไปไม่เป็นเลยนะ หน้าไพ่เขาคือไปไม่เป็นเลยนะคะ เหมือนแบบมืดแปดด้านแล้วชีวิตนี้ไม่มีทางออกไปไหนแล้ว move on ไม่ได้ด้วย เพราะว่าชอบไปแล้ว ทำใจก็ยิ่งทำใจยากอีก ทำใจเป็นเพื่อนเธอก็ไม่รู้ว่ามันดูแบบ ว้าวุ่นใจไปหมดเลยนะคะ เขารู้สึกว่าแบบมันว้าวุ่นใจไปหมดเลย ส่องมาตั้งนาน ทำใจสู้เสือเพื่อที่จะแบบว่ามาแบบเข้าหาคุณ ก็พยายามทำการบ้าน แต่คนมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ นะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ โอเค เป็นคนใกล้เรือนเคียงเนี่ยแหละ น่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มในที่ทำงาน เพื่อนมหาลัย อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนในคลาสเรียนต่างๆ เขามองคุณน่ะ คุณก็มองเขาแหละ แต่คุณไม่ได้คิดอะไรไง แต่คุณไม่ได้มองเขาเป็นอย่างอื่น คุณมองเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อน แต่คนเนี้ยเอาจริงเอาจังกับคุณมากเลยนะ อยากจะคอมมิตเมนต์ อยากจะคบคุณเป็นแฟน เขาเลยแบบ ใจดีสู้เสือนะคะ เอาวะ แบบฟีลแบบเอาวะ คงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าหาคุณในวิธีการในอะไรแบบนั้น ซึ่งคุณมองเขา ไม่เหมือนที่เขามองคุณ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ 10 วันนี้ โอ้ตายละ น่าสงสาร โอเค คือจะชวนคุยอะไรเขาก็รู้สึกว่าคุณก็ถามคำตอบคำอะ เขาก็รู้สึกได้นะคะว่าคุณแบบ นี่คือคุณอะ และนี่คือเขาอะ เขาที่พยายามแบบเข้าหาคุณอะ แต่คุณคือแบบฉีดน้ำไล่อะ แต่มันก็ไม่ได้เชิงปฏิบัติที่ชัดไปในเวนั้นนะ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่า คุณก็น่าจะรำคาญเขา เขาก็รู้สึกอย่างนั้นน่ะ แต่เขาก็ยังแบบ เข้าหาอยู่อะ ก็รู้สึกว่าเขาก็สู้อยู่นิดนึงอะ แต่ต้องมาตายดับอนาถใน คือ ในตอนท้าย เพราะว่า สิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นชัดเจนว่าแบบว่าคิดกับเขาเป็นเพื่อนอะ เจ็บปวดแรงมาก แรงแบบสุดชีวิต สุดติ่งเลยนะคะ ไปไม่เป็นเลย เจ็บปวดมาก เอ็นดูเมอร์ เอ็นดูเวอร์เลย ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ โอเค เฉยๆอะ Magician คุณรู้สึกกับคนนี้เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ก็เป็นคนที่ก็ดีแหละ ก็ดูเป็นคนดีแหละ แต่ก็ดูเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกัน แต่ ทั้งหมดทั้งมวลท้ายที่สุดหรือใดๆ คุณมองเขาเป็นพี่เป็นน้อง แค่นั้นเลย ไม่สามารถที่จะขุนให้คุณแบบรู้สึกกับเขาแบบ ในเชิงชู้สาวได้เลยอะ ไม่มีเลย ไม่ใช่สเปคด้วย นะคะ ไม่ใช่สเปคด้วย อุ๊ย แล้วถ้าเป็นแบบฟีลแบบว่าไพ่สลับมาฟังก็น่าจะเจ็บอยู่ น่าจะเจ็บพอประมาณเลยแหละ โอเค ไปต่อที่บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ หรือถ้าเป็นฟีลชาวส่องมาดูนี่ก็คือจุกจุกอะ จุกจุกจึ้งจึ้ง Leader คุณชัดเจนกับตัวเองมาก คุณไม่ต้องการให้ใครเสียเวลาใดๆทั้งสิ้น แล้วทุกอย่างมันมาไวไปไวไง ปึ้ง มาเหมือนกับว่าจะชอบจะจีบ แต่จบภายใน10วันน่ะ ก็คือประมาณว่าแบบก็ทำให้เห็นไปเลย ว่าเฮ้ยไม่ได้ชอบเว้ย ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบ ก็ทำให้ชัดเจนว่าคิดแค่นี้อะไรเงี้ย คือยังไงก็แล้วแต่อะ ก็ไม่ได้ไปกันต่อ ใช่ ไม่ได้ไปกัน letting go conflict 5ดาบแยกย้ายนะคะ ยังไงก็ไม่ได้ไปค่ะ เป็นเพื่อนต่อได้หรือเปล่า ยังยากเลยนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบที่จะเป็นเพื่อนคุณ แต่เขาน่าจะชอบไปแล้วอะไรเงี้ย อาจจะแบบทำใจไม่ได้อะไรเงี้ย Lifestyle Self love Regret คือตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คุณจะไม่เสียเวลาไปคบกับคนที่คุณไม่ชอบ หรือไปคบกับใครเพราะเกรงใจ เพราะสงสาร เพราะต้องมีแฟน เพราะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ อย่างเดียวเลยที่คุณจะรับคนเข้ามา คือต้องเป็นไปตาม standard ของคุณ เป็นไปตามมาตรฐานที่คุณตั้งเอาไว้ นะคะ ตอนเนี้ยคุณรู้ตื่นรู้ตื่นเบิกบานแล้ว คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่า คุณรักตัวเอง คุณดูแลตัวเองแบบนี้ คุณต้องการคนที่จะมาทำให้คุณแบบดีขึ้นสิ ไม่ใช่แย่ลงเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ย หลายๆอย่างอะ ในใจของคุณอะ มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน คือปมบาดแผลเก่าๆ คุณรู้ว่าการต้องคุยกับใคร หรือมีใครบางคนที่แบบเหมือนคุณชอบเขา แล้วเขาจะคุยกับคุณโดยที่เขาจะไม่ได้ชอบคุณมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนั้น แล้วคุณก็ไม่อยากจะทำแบบเนี้ยกับคนอื่น แต่คนนั้นเสียใจ แต่เสียใจคุณก็รู้สึกผิดนะ แต่คุณก็มองว่ามันก็ดีกว่าที่จะ เขาเรียกอะไรอะ ต้องยื้อเวลาเหมือนให้ความหวังใครอะ คุณไม่อยากจะทำอย่างนั้น นั่นแหละนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ ฝั่งคุณ ว่าเป็นช่วงที่หวือหวามาก ความสัมพันธ์หวือหวา ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆดูใจกันไปนะ เป็นช่วงของการดูใจ เป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะ อาจจะยังไม่คอมมิตเมนต์ แต่ว่าก็มีการจีบกันอย่างเห็นได้ชัดอะนะ จากหน้าไพ่มีการพูดคุยกันจีบกันเรียนรู้กัน อาจจะมีการนัดกันมาเจอกัน นัดเจอ นัดกินข้าว นัดดูหนัง หรือพูดคุยเป็น deep talk deep talk หรือที่อาจจะคุยลึกซึ้งในเรื่องของแบบว่ามุมมองความรักชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ที่มัน deep talk ที่มันไม่ใช่แค่ไปไหนทำอะไรกินข้าวยัง อยู่ไหนกับใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร มันไม่ใช่แค่คำถามหรือการคุยกันในแบบพื้นๆนะคะ เป็นการคุยที่ deep เข้าไปอีก แล้วก็เรียนรู้กันต่อไป ค่อนข้างดีนะ ไพ่ค่อนข้างดีเลยนะ บางคนอาจจะเพิ่งเจอกัน หรือเพิ่งรู้จักกัน เพิ่งปัดขวาในแอปแล้วแบบ คุยกันแล้วมัน spark มัน match มันดี มันเลิศ แล้วก็คุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ย ต่อไปฝั่งของเขานะคะ สถานการณ์ความรัก 4ไม้เท้า 4ถ้วย 6ไม้เท้า คนนี้บอกตรงเลยว่า เมื่อเขาเจอที่ถูกใจแล้วอะ <coughs> มีใครเข้ามาเขาไม่สนใจเลยนะ เขาเพิกเฉยหมด ใครเข้ามาจีบ ใครทักมานี่คือไม่ตอบ หรือไม่ก็ตอบแบบไม่สนใจอะ เหมือนไม่อยากคุยด้วยกับคนอื่นๆ เพราะเขามีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะ ก็คือคุณนะคะ จะเป็นโลกทั้งใบของเขา เขาชัดเจนของเขาแล้วนะ จากหน้าไพ่สถานการณ์ทุกอย่างไปค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ บางคนข้ามฟ้าข้ามอะไรนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน เป็นต่างประเทศ ต่างชาติ หรืออาจจะนัดกันไปทำวีซ่าไปเที่ยวด้วยกัน หรือไปอยู่ หรือไปลองไปอยู่ หรือมาเจอกัน หรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะ มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นด้วยนะคะ เป้าหมายเขาชัดเจนมาก เป้าหมายเขาชัดเจนมาก เขาน่าจะมีการวางแผนหลายๆอย่างเอาไว้ในอนาคตกับคุณด้วยนะคะ เป็นแพลนในเรื่องดีๆ ข่าวดีอาจจะเป็นการคบกันนะคะ หรือเขามองในเรื่องของการแบบมั่นหมายแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ ในระยะยาว ไพ่ดีมากเลย <coughs> หน้าไพ่ โห คุณเลือกผิดมาแล้ว โอเคว่าการคุยครั้งเนี้ย การเรียนรู้ครั้งเนี้ย ไม่ได้เร่งรีบ คุณไม่กล้าจะเร่งรีบ ในการที่จะ commitment กับใคร คุณจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ตามธรรมชาติ ตาม feel ตามอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณกลัวว่าคุณรีบเลือก แล้วคุณก็เลือกผิด เลือก narcissist เข้ามา เลือกพวกแบบ ทำให้คุณเป็นคนผิด มา gaslight คุณ มา ghost คุณ แล้วก็เหมือนเป็นการเลือกผิดอะ คุณก็ไม่กล้าที่จะเร่งรีบแล้ว คุณต้องการที่จะ make sure ก่อนว่า ถ้าฉันจะเลือกอะ มันต้องถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คุณจะใช้สมองในการตัดสินใจเลือก คนที่จะ commitment ในอนาคต นั่นเองนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ 8 ดาบ ควีนเหรียญ 10 ถ้วย DM โห Judgment บอกตรงๆ เลิศเลอ perfect เลิศสแมนแตนมากเลยนะคะ หนึ่งในใจ หนึ่งในใจคุณมาก หนึ่งในใจเขามากๆนะคะ คือในความรู้สึกที่เขามีอ่ะ มันอาจจะดูแบบ เฮ้ย เร็วมากเลย มันอาจจะดูแบบอลังการเบ้อวัง แต่ยิ่งรู้จักคุณ เขายิ่งรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เลอค่า ดูมีคุณค่า ดูมีคุณค่าในตัวเองอะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจน อะไรชอบอะไรไม่ชอบชัดเจนนะคะ คุณวางตัวดี คุณมีงาน คุณมีอะไรที่เป็นของตัวคุณเอง ที่ชัดเจนน่ะ แล้วเขาก็ชอบในบุคลิกนี้ของคุณ เขาชอบคุณมาก ลึกๆ เขากลัวนะ ว่าเขาจะดีพอไหม เขาจะดีไม่พอหรือเปล่า หรือคุณอาจจะไปเจอคนที่ดีกว่าเขาไหม อะไรเงี้ย เขาก็แอบกลัวตรงนี้อยู่เหมือนกัน นิดๆ นะคะ ส่วนฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง The Sun คิง ดาบ 9เหรียญ 7ไม้เท้า The Emperor นะคะ คุณจะเป็น feel avoidance นะแต่ก็ไม่ได้ avoidance ฉ่ำนะ คุณแค่มีเกราะป้องกัน คุณชอบไหม คุณชอบ คุณ enjoy ตามสถานการณ์ เขาดีมา เรา happy เราดีกลับ แต่จะไม่มากเกินกว่านั้น หมายถึงว่า คุณจะมีระยะ คุณรู้สึกว่าคุณจะมีระยะ ของตัวเองที่ชัดเจน คุณจะไม่ยอมตัวเล็กตัวน้อยในความสัมพันธ์ให้ใคร control คุณ เพราะคุณมีบทเรียนนั้นมาแล้ว คุณจะรักจะอินจะชอบเมื่อคนคนเนี้ย หรือคนที่ตรงที่คุณกำลังคุยดีลกันอยู่ เขารักเขาชอบคุณมากกว่า แสดงออกอย่างชัดเจนเลยเงี้ย คุณต้องการเห็นถึงการกระทำที่ชัดเจนมากกว่าแค่คำพูดล่องลอย คุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่แบบ 14 อีกครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ ไม่ต้องการอะไรแบบนั้น คุณต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่โตแล้ว ซึ่งคุณก็มองว่าคนคนนี้ก็มีส่วนนั้นอยู่นะ ก็มีส่วนนั้นอยู่ แต่คุณยังไม่ได้ justice 100% ว่าเฮ้ยเขาเป็นอย่างนี้แน่ๆอะไรเงี้ย คุณจะขอใช้เวลาดูไปอีกสักพักหนึ่ง จนกว่าจะมั่นใจ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ คุณรู้ตัวว่าคุณต้องการอะไร คุณคือ leader ในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์และในความรัก คุณคือผู้นำ คุณคือคนที่ ถามว่าคุณอ่อนให้ได้ไหม คุณอ่อนให้ได้ แต่คุณจะไม่ยอมให้ใครมาปั่นหัวคุณ ถ้าคุณเจอว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ดี หรือคนคนนี้มีอะไรปิดบัง หรือไม่เลิศกับคุณอ่ะ คุณตัดได้อย่างรวดเร็ว เผลอๆบล็อกด้วยนะคะ เผลอๆบล็อกด้วยคุณชัดเจน แต่คุณก็ดันเจอคนที่จริงจังเหมือนกัน ก็มีโอกาสได้ลุ้นต่อไปนะคะ Regret Heartstring Heartstring นะคะ Pregnancy โอเค คุณเสียใจมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็เรียนรู้จากบทเรียนความเสียใจเหล่านั้นนะคะ มันอาจจะดูเหมือนความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนการเล่นเกมนิดนึง ฟีลคล้ายๆการเล่นเกมนิดนึง คุณไม่อยากให้ใครมา take advantage จากคุณ ก็คือมาหวังผลประโยชน์มาเอาเปรียบคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหมือนคุณโดนเล่นความรู้สึกเล่นกับใจอ่ะ คุณปล่อยอย่างไวเลยนะ คุณปล่อยอย่างไวเลยนะคะ คุณจะปล่อยเขาอย่างไว อันนี้อาจจะหมายถึง บางคนที่เป็นคนคุยเจอกันอะไรเงี้ย อาจจะต้องถ้ายังไม่พร้อม commitment หรือใดๆ ก็อาจจะต้องมีการป้องกันด้วยนะคะ เพราะไพ่ pregnancy ขึ้นมาอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนั่นเองเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะ part ของความสัมพันธ์คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ 6 ดาบนะคะ 3 ไม้เท้า Hangman 9 ไม้เท้า 4 ไม้เท้า ขยาย 4 ไม้เท้านิดนึง ความสัมพันธ์มัน สถานการณ์ดูแบบ จะรักหรือจะร้ายอะ จะรักหรือจะร้ายอะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะ ในช่วงต้นเดือน ต้นไตรมาส คือความมันมีความมามาหายหายอะ เดี๋ยวคุยบ้าง เดี๋ยวหาย เดี๋ยวนิ่งนะคะ หรือเจอกันอยู่ใกล้กันรู้สึกได้ถึงความห่างเหิน รู้สึกได้ถึงความห่างเหิน บางทีคุณก็แอบเบื่อ แอบเบื่ออะไรบางอย่างในตัวเขา แอบเบื่อหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ที่มันไม่เชิงว่า up and down นะ แต่คุณแค่รู้สึกว่า จะดีก็ไม่ดี จะไม่ดีก็ไม่ดีสักทีเดียวมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันครึ่งๆกลางๆ มันก็ไม่ได้นิ่ง ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้นิ่งนะ แต่คุณรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่ไม่ มันแอบน่ารำคาญใจ แอบน่ารำคาญใจคุณพอสมควร แอบน่ารำคาญใจ จนคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง หลังกอไผ่นั้น ที่ปกปิดอะไรไว้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นช่วงปลายไตรมาสอะ ประมาณวันที่ 90 เนี่ย คุณก็พยายามทำดีกับความสัมพันธ์เพื่อที่จะรู้ว่า เฮ้ย มีอะไร ในใจเขาไหม มีอะไรที่คุณจะแบบรับรู้อะไรได้บ้างไหม หรือสัมผัสอะไรได้บ้างไหมกับสิ่งที่เขาพยายามปกปิดอยู่นั้น อะไรอย่างเงี้ย ฟิลนาตาชาโรมานอฟ นะคะ ฝั่งเขาคิดแล้วสถานการณ์นะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง 1 ไม้เท้า 2 ไม้เท้า 1 ถ้วย คิงถ้วย แล้วก็ไนท์ไม้ มีไหม จากหน้าไพ่ถ้าเป็นความรักทางไกล มันเป็นลักษณะของความรักทางไกล แล้วก็เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ ก็อาจจะมี ไม่ใช่อาจสิหน้าไพ่มันคือเรียกว่ามี คนเข้ามา มีคนเข้ามา มีการทัก message เข้ามา มีคนเข้ามาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นความรักทางไกล ที่เป็น ลักษณะของโลกออนไลน์ เข้ามาในจุดนั้นนะคะ ฝั่งเขาก็ดูแบบ ไม่ได้หือ ไม่ได้อือ ไม่ได้ notice อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณเป็นเลย ฉะนั้น เขาก็ดูโฟกัสใน part ของเขา ในชีวิตของเขามากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ขอขยายนิดนึง ก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว ก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว โดยเฉพาะ ถ้าเป็นความรักทางไกล เขาก็ดูใช้ชีวิตเหมือนคนโสด ใช้ชีวิตคล้ายๆคนโสด คุยกับคุณไหมก็คุยกับคุณ แต่เขาก็ยังดูเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ นั่นเองนะคะ ยังคงเปิดโอกาสให้กับตัวเองไนท์ไม้ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอยู่นะคะ ยังคงเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกับชีวิตในเรื่องของความรัก นั่นเองนะ ไปดูกันต่อไปไขคดีกันต่อ มันเกิดอะไรกันขึ้น ธาตุดิน คนมีคู่ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง ไพ่สลับกันได้อย่างที่บอก อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาข้างบนข้างล่างได้หมด นะคะ แต่จากหน้าไพ่คือมันมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องและคุณก็ไม่ยอมด้วยสิ ก็ไม่ยอมและมีโอกาสที่คุณอาจจะ ปรึกษากับคนใกล้ตัวกับคนสนิทอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าความสัมพันธ์ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางไกลอ่ะ มันเหมือนมีอะไรที่คนใกล้กว่า เข้าหา เขาเข้าหาคนที่ใกล้กว่า หรือถ้าอยู่ใกล้กันน่ะ ดันไปเข้าหาคนที่ สัมผัสไม่ได้ คือคนในโลกออนไลน์นั่นเอง แต่มีโอกาสที่จะจับได้อยู่นะ มีโอกาสที่จะจับได้นะคะ ไปต่อ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ The Empress The Fool เขาคิดว่าคุณไม่รู้ เขาเกรงใจคุณ แต่เขาคิดว่าคุณไม่รู้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนดุ คนแข็ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งอ่ะ ไม่อ่อนโยน ไม่นุ่มนิ่ม เขาต้องการคนที่อ่อนโยนและนุ่มนิ่ม แล้วมาเลือกคนแข็งๆกับคุณ ตั้งแต่แรกทำเพื่อ ถูกไหม แล้วเขามาเลือกแบบคุณทำไมตั้งแต่แรก ทำไมไม่เลือกอ่อนๆนุ่มๆนิ่มๆล่ะ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แล้วเขามองว่าเขารู้ว่าคุณน่ะรักเขา เขารู้ว่าคุณน่ะทุ่มเทให้กับเขา แล้วเขารู้ว่าถ้าเขายังคง take action กับคุณ ก็ยังคงทำให้คุณแบบ ยังไม่สงสัยอะไรในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ The Fool ของจริงอะคือเขาต่างหาก ไม่ใช่คุณ นะคะ โอเค ไปต่อว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Wheel of Fortune ยิ่งนานวันยิ่งเปลี่ยนไป ยิ่งนานวันคุณยิ่งเห็นว่าวิธีการใช้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป การแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผม พฤติกรรมคำพูดหลายๆอย่างเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม อาจจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนน้ำหอม เปลี่ยนอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค คือในใจคุณน่ะมีความร้อนรนทนไม่ได้ มีความไม่โอเคอยู่ข้างในมากๆ แต่คุณเลือกว่าคุณจะไม่แสดงออกเท่านั้นเอง คุณจะแสดงออกก็ได้นะ แต่คุณเลือกที่จะไม่แสดงออก คุณเก็บไว้ก่อน แล้วคุณก็มีแผนของคุณอยู่ในความคิดของคุณอยู่แล้วนะคะ คือในใจของคุณน่ะ ความรักอะมันลดลงเรื่อยๆเหมือนกัน มาถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกว่าไม่โอเค จากพฤติกรรมที่เขาเปลี่ยนไป ที่เขาแสดงออกกับคุณนั่นแหละ ต่อไป บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ คนมีคู่ธาตุดิน The Star โอเค ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ มันจะมีจริงไหม มันก็มีจริงนี่แหละ ทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้น เขาสิ่งจะได้รับในสิ่งที่เขาทำค่ะ ต่อให้เขาจะคิดว่าเขาจะไปเฉิดฉาย เขาคิดว่าเขาจับรางได้ดี หรือเขาคิดว่าเขา balance ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมจำนนอยู่ดี คนที่ยอมจำนนมีในความสัมพันธ์ อยู่ที่คุณจะยอมจำนนให้กับเขา หรือคุณจะรอให้เขายอมจำนนให้กับคุณ ก็อยู่ที่คุณจะเลือกนะคะ ใครจะเป็นใหญ่ อยู่ที่คุณจะเลือกวางตัวเองว่าอยู่ใน position ไหนนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้แบบอีกคนนึงจับคุณวาง คุณตัดสินใจด้วยตัวเองได้ค่ะ มันเป็นชีวิตของคุณนะคะ Communicate Self Love ไพ่แนะนำให้คุณไม่ต้องไปโฟกัส รอข้อความ รอนู่นรอนี่จากเขา ไพ่บอกว่าให้เอาเวลารอนั้นน่ะ มานี่ค่ะ มา self love ค่ะ มา self treatment ค่ะ มาดูแลตัวเอง มาโฟกัสตัวเอง มาอินกับตัวเองนะคะ มาอินกับตัวเอง ช่วงซัมเมอร์เกิดอะไรขึ้น เรื่องราวเกิดขึ้นช่วงหน้าร้อน เรื่องราวที่เขากระทำที่มันเป็นประเด็นตรงเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นช่วงหน้าร้อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่า เขาอยากจะ ใช้ประสิทธิภาพของตัวเองอะประมาณว่าอาจจะเบื่ออาจจะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะทำโดยเฉพาะบางคนหากคุณไพ่ไม่สลับคุณเป็นผู้หญิงคุณตั้งครรภ์ไพ่ Empress ตั้งครรภ์ เขาก็เลยอยากจะไปวาวซ่าอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะนั่นเอง อ่ะสำหรับนี้ว่าไง อยู่กับปัจจุบัน รักตัวเองโฟกัสตัวเองอยู่กับปัจจุบันที่มีคุณค่าของตัวคุณไม่ต้องไปโฟกัสว่าปัจจุบันเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ยังไง เอาตัวเราก่อนนะคะแล้วก็รู้คุณค่าของตัวเองเอาไว้ ไม่ต้องพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองดูดีกว่าผู้หญิงที่เขาหรือผู้ชายที่เขากำลังคุยอยู่หรือผู้ชายหรือผู้หญิงคนอื่นแค่ดูดี ดีขึ้น healthy ในแบบที่คุณเป็นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นนะคะ โอเคเพราะว่าจิตใจข้างในอะ ถ้ามันฟูมัน positive แบบมันก็ shine bright ออกมาเองนะคะโอเค part คลิปของธาตุดินนะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ